มาอีกแล้วสี่ประตู
เออ
ถามหาถามได้ถามดี
จ้ะ
มีสี่ประตูบ่
สายซิ่งสายครอบครัว
เออทางสายทิ้งน้ำแล้วก็สายครอบครัวไปในเวลาเดียวกัน
จ้ะ
แล้วก็สายขนส่งอีกต่างหาก
จัดไปเลย
จัดไปเลยจวดๆคันนี้เลยนะคะ
คันนี้เลย จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนัทสืบมโนกตลิจังจ้า
สวัสดีค่ะน้องเหมยลี่แสนซนคนสวยจ้า
เออ พี่น้องแดดเปียงเปียงเลย
เออ
บ้านพ่อแม่พี่น้องอันอากาศหนาวยัง
อยู่นี่หนาวแล้ว
หนาวจังใส
ไม่เมื่อเช้ามาหนาว
หนาวอยู่บ่
แต่ว่าตอนนี้เหงื่อแตก
บ้านเฮาคือบ่หนาวฮ้อนภาคภาคอยู่เอออยู่โซนปาจีนหรือเปล่าใกล้เขาใหญ่อย่างเงี้ยเออ
ตอนน้องขึ้นหนาวอ่ะ เออ เตรียมตัวไปเที่ยวหรือยัง
เต็มตัวไปเที่ยวหรือยัง
มีรถไปเที่ยวหรือยังจ๊ะ
หรือว่ามีรถเป็นของขวัญตัวเองในปีใหม่นี้หรือยังจ๊ะ
เออ
มาวันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรคะ
CHEVROLET COLOLADO สองจุดห้า แอล เอส นะคะปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด สี่ประตูจ้า
จ้าเปิดราคาขายอยู่ที่
สี่แสนกับอีกเท่าไหร่วะสามหมื่นบาท
ฮะสี่แสนสามหมื่น
สี่แสนสามหมื่นเท่านั้น
แพงกว่าแคปน้อยเดียวหนึ่งนะ
น้อยเดียว
น้อยเดียวเอง
ใช่
โอ้โหนะคะแล้วก็ที่สำคัญออกรถกับน้องนัทน้องเหมยนะคะใช้เงินดาวน์เพียงแค่
ศูนย์บาทเหมือนเดิมจ้า
อะไรนะ
รถสวยๆแบบนี้
อย่างนี้
ออกรถแค่ศูนย์บาท
โอ้โหพี่น้อง
เออ
ได้ระดับสี่ประตูนี่ถ้าไปออกป้ายแดงนี่สี่หาหมื่นขันต่ำเลยนะเงินดาว
จ้ะ แมน
เออแล้วก็ปีนี้ทั้งปีนะคะจนถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้ะ สองพันกับอีกหนึ่งร้อยบาท
ปฏิโทสองพันหนึ่งร้อย
สี่ประตูผ่อนสองพันหนึ่ง
เออได้เวลาตั้งตัวอีก
อยู่ไหน
เจ็ดแปด เดือนเลยมั้งน่ะ
อยู่ไหนก็พาผ่อนแบบนี้
เออ
เอ
หาประมาณประมาณแปดเดือนประมาณกี่เดือนนะ
อ พุละ
หาหกเดือน
พฤษภา
พฤษภา
มิถุนาเปิดเทอมพุละ
เปิดเทอมพลานะคะคอยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
จ้ะ แปดพันกับอีกสามร้อยบาทเท่านั้นจ้า
โอ้โหก็ยังถูกอยู่
ผ่อนเท่าแคปเลยนะ
<laughs> ผ่อนซ้ำอีซูซูปีใหม่ๆเลยแบบแคปอะแคปอีซูซู
ปี ปีเก่าปีประมาณปีสิบห้า
เออ
เออแต่อันนี้ได้ปีใหม่ไปเลยนะ
ป้า จ้ะ
ปีใหม่ละสี่ประตูด้วย
สี่ประตูด้วย
ป๊าดมาเบิ้งรถหล่อพันกันน้องนัด
โคตรหล่อยไอ้โคตรหล่อย <laughs> โคตรหล่อยคืออะไร
โคตรหล่อ
โคตรหล่อเลย
สีบอลเงิน
หล่อลากไส้
สวยๆเลย เออ
ไฟข้างหน้าก็จะใส่กิ๊บกิ๊บคมดำแบบนี้เลย
ใส่กิฟเลย ผ่านการใช้งานมาหน่อย
เออ
แม็กเดิมโรงงานอีกแล้วน้องนัดบอรอเลยวะ
ยันตะว่าเจ้าของคนเดิมอ่ะนาซีทอดรอแม็กไปแล้ว <laughs> เอาเราหล่อขี้หายมาให้เฮา
แมน เอามาใส่ให้
ไม่เป็นไรเราจะไม่ทำให้ลูกค้าเสียศักดิ์ศรีแน่นอน
ไม่เป็นไร ดีแล้วดีแล้วที่ใส่แม็กนี้มาให้
เออ
เขาจะได้เปลี่ยนแม็กมาอย่างไม่ให้เลย
เปรียบเทียบไปให้เห็นกันเลยไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ สี่สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี วัน
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์
ฟรี
สี่ยี่แปดจ้า
โอ้โหฟรีๆไปเลย
เลือกมาได้เลย
เหลือหลายๆแห้ง
ไปเบิ่งข้างในกันน้องนัด
โอ้คืองามแท้ละ
เออป้าน้องนัดมาเบิ่งเหล็กไหมไหม
เล็กไม่เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นกิโลแมนบอกว่า
อะไรนะ
บอหนึ่งแสนแมนบอกว่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนกิโลหนึ่งแสนโลปกติเราจะปีว่าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดรถสี่ปีอ๋อปกติพี่น้อง
อ่า
รถปีหนึ่งต้องวิ่งสามสามหมื่นโลเออปกติอันนี้เป็นตัว
สามหมื่นกิโล
แอล เอส นะคะวิทยุเครื่องเสียงอยู่ครบเด้อแล้วก็เกียร์ดูโรแม็กหก speed มีแอร์แบ็กให้สองลูกฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับ
จ้ะ แล้วรถทำไมใหม่ขนาดนี้
แล้วก็ บอกผาไม่กิบเลยพี่น้อง
กระจกปรับข้างเป็น
ไฟฟ้าแต่กระจกมองข้างปรับมือนะ
ปรับมือปรับมือ
เพราะว่ามันเป็นตัว แอล เอส เด้อ อ่ะ
อาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะอยู่ครบทุกเม็ดไม่มีตอกมีตำ
อ่ะ
ไม่หายไปแม้แต่เม็ดเดียว
บ่งบอกความเดิมนะน้องนัท
เดิมๆแล้วที่สำคัญสี่ประตูภายในกว้างมากนะคะตะกล่องซุ่มให้เบิ้งเนี่ย
สวยกิฟเลยคันนี้ จ้ะ จ้า
ข้างในเชฟจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ
จ้า
จะนั่งสีนอนสีกิ่งก็แล้วแต่เจ้า
เบาะผ้านี่นั่งสบายนะ
นั่งสบาย
แต่ทำความสะอาดอย่างนิดนึงต้องระวังแต่ว่าคนหักรถนี่ไม่ต้องเป็นห่วง
ใช่ แต่สีดำไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
เออ
สวยกิบเลย
จ้ะ
กระบะไรเนอร์
ถ้าเบิ่งจากส่งแล้วอ่ะบ่ได้ต่างจากพวกแบรนด์ลักเลยนะ
จ้ะ
ดีมงดีแม็กอย่างเงี้ย
เหมือนกันพี่น้อง
เหมือนกันเหมือนกัน
แล้วแต่คนมักแบรนด์ใดรุ่นใด
จ้ะ
ซ้ำนั่นล่ะ มา
คันนี้เป็นสายซิ่งมันก็จะไม่มี liner นะ
ตากล่องมาซองเบิงล่อนกระบะ
เธอบอเบิร์นเห็นฟังแจ็คหน่อยเนี่ยบอก
ล่อนกระบะสวยๆเลยนะไม่เคยบรรทุกของหนักมาไม่มีรอยขีดข่วนเด้อ
เสียงมันหวานเลย
กระบะไลเนอร์ไม่มีผู้ใดอยากได้ใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้ฟรีเลย
เดี๋ยวใส่หายฟรี
สั่งมาเลยเดี๋ยวเราจัดให้
ซุ่มไปโททอดูไม่ทอเสียงหวานน้ำเด้
เออ พอน้ำบ่
มีมีเสียงทอจังหน่อย
ไหนลองเบิ่งดูน้องนัด เอ
ซ้ำนี่พ่อ
อ
เดี๋ยวไทยบ้านเขาด่า
พอได้แบบว่า หวานหูนิดนึง
หวานหัว
เออ
ว่าจะหวานฉ่ำเลยเมื่อกี้
ไฟท้ายแตกนิดนึงนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลย
อันนี้เป็นรอยช็อคจากช่างของเราเดี๋ยวเขาลบออกให้นะ
เออเขาคิดไม่เบิ้งว่าอ๋อตรงนี้มันแตก
เออ เขา เออ
เออ
เฮ้ยแต่ว่ารถค่อนข้างที่จะเดิมนะ
ใหม่นะใหม่
ไม่มีบุบเบี้ยวเฉียวชนมาเลย
ใหม่กิบเลย อ่ะ ไม่อาร์คเดิมแท้จากโรบอทโรงงานนะคะ มาร์คช็อคหัวน็อตยังตรงเป๊ะทุกจุดเด้อ โอ้ป้าสวยกิบเลยวะคันนี้
มาดูน็อตฝั่งนี้ดิ
ปีนี้ผ่อนแค่สองพันหนึ่งของนัดป้า
น็อตไม่เคยไขเลยสังเกตเห็นไหมไม่เคยไขสังเกตได้
จ้ะ
ตรงนี้ก็ยังอยู่คมชัดเจนแผ่นเพจของเชฟโรเล็ตอยู่ฝั่งนี้นะคะอาร์ตเดิมๆจากโรงงาน
จ้ะ
กิบๆโคตรสวยเลยคันนี้บอกเลยนะรถบ้านบางเดิม
ผ่อนสองพันหนึ่งพี่น้องเบาๆหลาย
แมน คน อะไรนะคนพูดไม่ซื้อคนซื้อไม่พูด
เออมา เริ่มจากตรงนั้นเลยน้องนัทน็อตฝากระโปรง
เห็นไหม น็อตแบบไม่เคยไขมาแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ
จ้า
คานเดิมๆอาร์ตเดิมๆอยู่สี่จุดครบเลยสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ
สติกเกอร์มอกคานหน้าอยู่ครบเด้อ
จ้า
ฝั่งนี้ร่องแก้มเดิมๆนะคะคานหน้าเดิมมาร์คเอ่อเม็ดอาร์คจากโรบอทโรงงานยังอยู่ครบ ฝากระโปรงไม่มีถอดไม่แกะ
แผ่นกันความร้อนใหม่ๆเลย
เอ เออยังมาอยู่เลย แอล อาร์ อยู่ครบฝากระโปรงเดิมแต่ว่า ฝาขอบเครื่องบ่มีนะ เหมือนเจ้าของเดิมก็ถอดเดี๋ยวหามาใส่ให้
เดี๋ยวหาใส่ให้
เออ แต่ว่าเครื่องขาวจ้วยนะ น้ำมันไม่เยิ้มเลยนะ
จ้ะ
สวยกิฟเลยค่ะนี่
ไม่มีเยิ้ม
รับประกันเครื่องเดิมแท้ไม่เคยทำอะไรมาเด้อ
จ้า
ใส่แค่ทอเสียงหวานๆมา
แมน
ใบหนึ่งแต่ก็บ่ได้แบบว่าเสียงดังขนาดนั้น
และที่สำคัญนะไมค์ก็เป็นไมค์เดิม
ไม่แท้นะหนึ่งแสนกิโลไม่แท้
เพราะว่าลูกค้าบางคนเข้าใจผิดว่า
เออ
เต็นท์มือสองอาจจะกอไมค์บอกว่าผมดูรถผมไม่ดูที่เลขไมค์หรอกเพราะมันสามารถกอได้แต่ของเราไมค์แท้
จ้ะ จ้ะ แต่ของเฮา ไม่แท้
มันดูได้นะ
ซื่อสัตย์จริงใจ
ไม่ย้อมแมว
แมนจ้ะ
แมนจ้ะมา
เออ มา วันนี้ CHEVROLET COLOLADO นะคะ สองจุดห้า แอล เอส นะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด สี่ ประตู ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด เลย
เปิดราคาขายอยู่ที่
สี่แสนอีก สามหมื่น บาทเท่านั้นจ้า
ออกรถกับน้องนัดน้องเหมยใช้เงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาททุกคันครับผม
เออมาแต่ไข่เลขศูนย์มาเลยแล้วก็ปีนี้ทั้งปีจนถึงพฤษภาคมปีหน้าช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
เออ สองพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
แล้วหลังจากนั้นล่ะค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
แปดพัน กับอีก สามร้อย บาทเด้อ
โอ้โหเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
อันนี้ราคาดาวดาวศูนย์บาทนะ
ศูนย์บาทแต่ถ้าเกิดว่า
ท่านผู้ใดอยากได้น้อยกว่านี้แล้วน้องนัท
ดาวเพิ่มขึ้นไปราคางวดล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 งเรื่อยๆเลย
เติมเงินดาวมา เติมมาจะดาวหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งสองแสนหรือสิซื้อสดกะ
สามเออ
มาว่ากันไป
ยิ่งดาวเยอะค่างวดก็ยิ่งลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ลดลง แมนจ้ะ
แมนจ้ะแล้วก็เอารถกับ เอ ซี ซี Motor วันนี้นะคะค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้
ฟรีค่ะ ฟรี
จะส่งรถถึงบ้าน
ให้ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลว
ก็ฟรี
ฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรีจ้า ให้ฟรีเลย
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลยู Smart
อีกหนึ่งปีเต็มจ้า
เท่านั้นยังไม่พอนะคะลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
หนึ่งคันไปเลยครับผม
และยังแถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
หนึ่งพัน บาทจวดๆเลย
มาเอาคันนี้ไปได้เลยแล้วคนที่สนใจอยากจะซื้อจะจองต้องทำยังไงบ้างคะ
จ้า ทางเพจ Facebook นะคะ ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรนะคะ ปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนช่องทาง YouTube
จ้า
ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะ กดแสดงเพิ่มเติมนะคะ จะมีลิงก์ไลน์น้องเหมย ลิงก์ไลน์น้องนัท เบอร์โทรน้องเหมย เบอร์โทรน้องนัทอยู่นะคะ ก็เลือกกด add ไลน์ กดทัก
จ้า
กดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลยนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ไป หรือว่าไปแนะนำเพื่อนมาซื้อมาจองได้ก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาทนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาคอมเมนต์กับเราบ่อยๆ
ไม่ว่าจะเป็น
YouTube Channel
จ้ะ
Facebook
จ้ะ
ช่องทาง TikTok
ไอเสมจัดหนัก
เสียยะจัดเต็มนะคะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรเข้ามาสนุกด้วยกันนะคะ
จ้า จ้ะ
เดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ เอฟ ซี ส่งไปให้ถึงบ้านจ้า
แบบนี้เลยค่ะ
เชฟสี่ประตูผ่อน
เชฟโรเล็ต
สองพันหนึ่งร้อย จ้า